สวัสดีครับ ทางร้านก็จะมาแกะกล่อง ทดสอบ Ez Share นะครับ อันนี้คือสินค้าที่ที่ยังไม่ได้แกะนะครับของทางร้านให้ดูว่ารูปแบบเป็นอย่างนี้ขนาด สิบหก กิกะไบต์นะครับ ของลูกค้าที่ส่งคืนสินค้ามานะครับ จาก Marketplace รายหนึ่งนะครับ นี้ได้เมื่อวานนะฮะ เดี๋ยวผมขอคว่ำเพื่อที่จะปิดในส่วนของชื่อนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าใช้กับ D เก้าสิบ ไม่ได้เชื่อมต่อไม่ได้นะครับ อย่างที่ คลิป บนนี้นะครับได้ได้ทดสอบไปแล้วกับกล้อง D เก้าสิบ นะครับ แต่อันนี้เป็นการทดสอบกับสินค้าที่ทาง ลูกค้าที่แจ้งมาว่าขอคืนนะครับ เรามาดูกันว่า จริงๆแล้วมันใช้งานกับกล้อง Nikon นะครับ ตัวนี้ D เก้าสิบ ได้หรือไม่นะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ อ่านี่คือสินค้าที่ได้รับคืนจาก ทางลูกค้านะครับ ส่วนอันนี้ด้านซ้ายเป็นของที่ยังไม่ได้ใช้งานเอามาเทียบเฉยๆนะครับ เดี๋ยวขอเก็บไปก่อน อ่ะ อันนี้นะครับ ก็ดูสภาพแล้วก็โอเค นะครับ แกะเลย นะฮะ แกะเลย ดู ถือว่าสภาพโอเค สมบูรณ์นะครับ ไม่มีดีเฟกต์อ่ะ เดี๋ยวมาทดสอบกับเจ้ากล้อง D เก้าสิบ ที่ทาง ลูกค้าท่านนี้แจ้งมาว่ามันเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ กล้องตัวเดิมที่ทดสอบคลิปคลิปก่อนนะครับ ให้ดูว่า โอเค D เก้าสิบ นะครับนะครับ โอเค สล็อตนะครับ แล้วก็ใส่เจ้า ตัวนี้ไป นะครับ แล้วก็ กด on นะครับ แน่นอนว่าที่เคยแจ้งไปก็คือ ต้องไปตั้งนะครับ เดี๋ยวขอเร็วเลยแล้วกันนะครับ ซี สอง นะครับ เมนูอันนี้ ซี สอง แล้วเข้าไป ซี สอง นะครับ อันเดิมมันเป็น แปด เซกนะครับ ก็ตั้งไปเลย สามสิบนะครับ ไม่รู้ว่า อ่าสามสิบนะครับ กดโอเค เรียบร้อยแล้ว อ่ะ คราวนี้ เอามือถือนะครับ ให้ดูว่ากำลังเปิดเครื่องอยู่พอดี ไม่ได้เปิดเครื่องแบตมันหมดนะฮะอันนี้เปิดเครื่อง รุ่นเก่าสัตบูตเครื่องมาจะช้านิดนึงนะครับ อ่า โอเค นะครับเดี๋ยวขอเข้าไป ปลดล็อกนะครับ อ่ะ ตามนี้ นะครับที่มือถือผมมีแอปอยู่แล้วนะครับ กดเข้าไปเลย นะครับ พร้อมกับอันนี้กด on อยู่นะครับ กด on อยู่นะครับ อันนี้ อย่างที่เคยผมจะไปเร็วๆเลยนะครับไปเข้าที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดปุ๊บ อ่ามันก็จะมีรูปไปที่ที่เคยทำเมื่อคลิปก่อนนะครับเข้าไปดูการ์ดอัลบั้มมันก็จะถาม Wi-Fi นะครับ อ่านี่ อันนี้ Wi-Fi อันนี้นะครับต้องเข้า Ez Share นะครับ เพิ่งเปิดมาก็เลย มีโนทิสนู่นนี่ขึ้นมานะครับ อินเทอร์เน็ตอาจไม่พร้อมใช้งานนะครับอันนี้เชื่อมต่อแล้ว อ่าเรากลับไปนะครับ เห็นไหมฮะ เชื่อมต่อแล้วอันนี้คือก็เชื่อมต่อ ใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็นของ อันนี้เป็นรูปของทาง ทางผู้ใช้งานนะครับคราวนี้อ่ะ ผมให้ดู คืออันนี้อันนี้ก็คือเป็นการพิสูจน์แล้วว่ามันใช้งานได้เพราะว่ามือถือสามารถดูรูปในตัวกล้องได้แล้วนะครับ คราวนี้ผมให้ไป เข้าไปที่ Home นะครับ ผมจะไปเร็วๆนะครับเพื่อไปตั้งให้ นี่นะครับ Setting เพื่อไปตั้ง Auto Push นะครับ พิมพ์คำว่า Admin นะครับ อ่า แล้วก็ไปติ๊กถูกที่ Auto Push นะครับ Back ไปมันก็จะถามว่า save ไหม save นะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะ เวลาเราถ่ายรูปแล้วก็ให้มัน โอนจากตัวกล้องมาไว้ที่มือถือเลยอย่างอัตโนมัตินะครับ อ่ะ คราวนี้ผมกดถ่ายนะครับ ดูที่ตัวนี้นะครับ นี่ฮะโผล่ขึ้นมาแล้ว อ่า นี่นะครับ เข้าคิวกันนะครับ ตาอีก อ่า นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ มีคิว มีคิวรูปโอนเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ อย่างต่อเนื่องนะฮะ โอเค อ่ะ เข้าไปดูที่ local นะครับ ที่เมนู local อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ นี่ฮะ ที่ถ่าย อันนี้อันนี้ของโทษทีอันนี้ของของเมื่อคลิปครั้งก่อน ต้องอันนี้นะฮะ อันนี้ที่ถ่ายอันแรกนะครับ ก็คือรูป เป็น เป็น ด้านซ้ายเป็นบ้านหมานั่นเองนะครับ ที่เลี้ยงไว้นะครับ ตามนี้ ตามนี้เลย โอเค แล้วก็ถ้าไปดูที่ตัวตัวการ์ดนะครับ เมนูนี้คือดูดูที่ตัวการ์ดนะครับ ก็จะพบว่าก็มีโฟลเดอร์อันนี้นะฮะ อันนี้คือดูรูปที่ตัวการ์ดในกล้องนี้นะครับ อ่ะ ผมก็จะสรุปเลยละกันว่าตกลงมัน Ez Share ที่ส่งคืนมาที่บอกว่าใช้งานไม่ได้กับ D90 มันใช้งานได้นะครับ